สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop อีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นตัว USB BOOT DOS นะครับ เป็นตัว USB BOOT DOS เนาะ ก็เหมือนเดิมครับ เมนูของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว อัปเดตล่าสุดนะครับ พอดีถ่ายให้ดูอีกรอบเนาะ พอดีตอนนั้นเป็นตัวเก่า ตัวนี้เป็นตัวอัปเดตล่าสุดนะครับ 17 เมษายน 2023 นะครับ ก็ตัวนี้ก็วิธีใช้งานก็เหมือนเดิมครับง่ายๆครับผม ปกติเราก็จะใช้คำสั่ง DOS เนาะ กด dir /w อะไรแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้คือ ทางร้านจะทำมาให้แบบกดได้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็น Motorola ตรงนี้ก็กด 01 กด 01 เสร็จปุ๊บแล้วก็ Enter ได้เลยครับ นี่นะครับ ขยับกล้องนิดนึง นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย คือจะมีโปรแกรมเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ GP88 GP300 มีกับทุกเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ GM 300 HT 600 P 200 HT 1000 นะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่อไปนะครับ กด M02 ซึ่งทางร้านก็จะ ทำไว้แล้วนะครับ เป็นชื่อโปรแกรมแล้วก็เป็นตัว เวอร์ชันให้ด้วยนะครับ ข้างหลังคือเราก็ดูได้เลยว่าต้องการตัวไหน ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องการตัว MT1000 ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น M11 11 แล้วก็พิมพ์อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กด Enter ครับ ก็จะเข้าตัวเป็นตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ นี่ครับ เป็นตัวโปรแกรม DOS ทั่วไป แล้วก็ใช้เหมือนทั่วไปเลยครับ ใช้แบบโปรแกรม DOS ทั่วไป แต่ว่านี่คือ ทางร้านก็จะรวบรวมมาไว้ให้นะครับ รวบรวมไว้ให้ จะได้ใช้งานสะดวกครับ เราก็กดปกตินะครับ เหมือนโปรแกรมทั่วไปเนาะ กด F10 ออก F2 ครับ นี่นะครับ สมมติว่าเราอยู่ M02 นี่ครับ ก็จะมีพวก Saber อะไรพวกนี้ก็มีนะครับ เยอะมากครับ อันนี้เฉพาะ Moto นะครับ ถ้าไปหน้า 3 ก็ M03 ครับ นี่ครับ M03 ก็จะมี MacTech Spectra GM 300 แบบ 40 ช่อง ก็มีนะครับ เยอะ แล้วก็ M04 M04 นี่คือเป็นของใหม่ที่เรา อัพลงไปเพิ่มให้นะครับ คือตามลูกค้าเรียกร้องมาเนาะ ก็จะมีตัว Radiant ตัว System Saber นะครับ มี 3 เวอร์ชันนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กับเมนูหลักก็กด 00 เนี่ยนะครับ ก็จะมีคำอธิบายด้านล่างว่าถ้าจะไปตรงไหนให้กดตัวไหนนะครับ กดออกนี่นะครับ ก็จะเข้ามาเมนูหลัก มาดู ICOM นะครับ ICOM ก็ 02 ครับ นี่ครับ ก็จะมี 3G 3FX F310 อะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะไม่ได้ใช้ดอนแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆเนาะ ก็จะมี Yaesu ก็มีนะครับ กด 03 ไป Yaesu นี่นะครับ Yaesu จะมี 2 อัน แต่มันคือในนั้นจะมีแยกไปอีกครับเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ Y1 นี่ครับ Yaesu ก็จะมีประมาณนี้เลย กด 8 อันนี้คือออกมา เดี๋ยวเข้า Yaesu ให้ดูอีกรอบนะครับ 03 นี่ครับ เข้า Y2 นะครับ ลองดู Y2 นี่ครับ ก็จะมีพวก รุ่นเก่าๆครับที่ใช้ดอทแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ ถ้าท่านใดสนใจเป็นตัวรุ่นใหม่ก็เราก็มีนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ Yaesu Kenwood แต่คือในตัว boot DOS ตัวนี้คือมันจะมีเฉพาะรุ่นเก่าๆที่ใช้ DOS นะครับ แล้วส่วนสายโปรแกรมหรือว่า วิธีการโปรแกรมต่างๆนะครับ คือทางร้านไม่ได้ service ทุกอย่างเพราะว่ามันเยอะมากครับ ก็ให้ลูกค้าไปศึกษาเองทีหนึ่งนะครับ ส่วนสายโปรแกรมก็หาซื้อ ตามทั่วไปเลยครับ เขาก็มีขายอยู่ครับ หรือว่าถ้าสนใจสายโปรแกรมรุ่นไหนก็ลองสอบถามมาที่ร้านดูได้ครับ เพราะว่าร้านก็ไม่ได้มีทุกตัวนะครับ นี่ครับไป K02 นี่ครับ ก็จะมีประมาณ 18 โปรแกรม Kenwood ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าก็ใช้ DOS ก็ในนี้ก็น่าจะมีเกือบทั้งหมดครับผม แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็สอบถามเข้ามาได้อีกทีหนึ่งครับ ซึ่งมันจะใช้ โปรแกรมที่ต่างกันนะครับ มันไม่ได้ใช้แบบเดียวกันนะครับ นี่ครับ ก็จะมี Alinco อันนี้คือแถมมาให้เฉยครับ ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วิธีการโปรแกรมมันก็ ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้านำไปก็คือแนะนำคอมพิวเตอร์ที่มี RS 232 นะครับ ไม่ใช่ใช้คอมพิวเตอร์ปกติ เพราะว่าตัวนี้คือบูตผ่านระบบ DOS 100% นะครับ ไม่ใช่ผ่าน Windows ไม่ใช่ แบบในสภาวะ Windows นะครับ คือเสียบ USB เข้าไปแล้วก็บูตเป็น DOS นะครับ ไม่ใช่ Windows นะครับ บางทีลูกค้าบางคนไม่เข้าใจบอกว่าเอาไปแล้วไปใช้กับ Windows แล้วมันใช้ไม่ได้ครับ คือบางรุ่นจะไม่รองรับการทำงานผ่าน Windows อาทิเช่น MT1000 นะครับ MT1000 จะไม่รองรับนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ จะอ่านไม่ได้ เพราะว่า ถ้าใส่ผ่าน Windows แล้วจะอ่านไม่ได้นะครับ ต้องมารันผ่าน DOS โดยตรง แล้วก็ผ่านตัวพอร์ต RS 232 ตรงๆนะครับ นี่นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจโปรแกรมช่องไม่อยากทำเองก็ส่งมาให้ที่ร้านทำได้นะครับ ทางร้านก็รับทำอยู่นะครับผม สอบถามได้เลยว่ารุ่นไหนต้องการโปรแกรมรุ่นไหน หรือว่า จะให้โปรแกรมรุ่นไหนให้ หรือว่าต้องการโปรแกรมเอาไปใช้เองนี่ก็ทางร้านก็พร้อมที่จะ service ให้นะครับ ก็ดูแลให้จนกว่าจะ ทำได้โปรแกรมช่องได้นะครับผม ของเราก็ใช้งานง่ายๆครับแบบนี้เลย นี่นะครับให้ดู ใช้งานง่ายๆเลยเพราะว่าเราทำมาแล้วนะครับ จะไม่ต้องแบบ ใช้คำสั่ง DOS อะไรมากมายนะครับเราจะใช้คำสั่งตัวนี้ไปได้เลย นี่นะครับลองดู MT1000 03 ตัวนี้นะครับ M10 นี่ครับ ก็จะเข้าได้เลยแต่ว่ามันจะโปรแกรมไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ ใส่สายนะครับอันนี้แค่เทสให้ดูเฉยๆนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาได้ครับ BoboRadioShop นะครับ เราพร้อมที่จะจัดส่งให้อย่างรวดเร็วแล้วก็ดูแลทุกอย่างครับบริการหลังการขายเราจนให้ลูกค้าพึงพอใจครับผม เดี๋ยวผมเอาให้ดู ICOM ด้วยดีกว่าดู ICOM เนาะ นี่ครับก็จะเป็นรุ่นเก่าๆนะครับถ้ารุ่นใหม่ๆก็จะไม่ค่อยมีนะครับไม่มีเลยครับเพราะว่ารุ่นใหม่ๆ จะเป็นไม่ใช่ดอสนะครับจะเป็นแบบ Windows เนาะ อาจจะไม่มีในนี้นะครับ แต่ถ้าในสนใจที่แบบรุ่นเก่า ก็สอบถามมาได้หรือจะเป็นรุ่นใหม่ก็ลองสอบถามมาได้นะครับถ้ามีก็จะแจ้งไปถ้าไม่มีก็จะลองหาดูให้นะครับ พร้อมบริการทุกท่านนะครับ ใช้งานก็ไม่ยากมากมากนี้นะครับก็พอใช้ได้ครับ กดได้เลยก็จะให้ท่านทำงานได้อย่างรวดเร็วครับนะครับมีเกือบทุกตัวนะครับคิดว่าน่าจะครบเกือบทุกตัวนะครับ นี่ครับคำสั่งก็เป็นคำสั่งง่ายๆครับกรอกแค่ตัวเลขกับตัวอักษรแล้วก็กด enter ก็จบครับผม คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ เราด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดสนใจสายโปรแกรมหรือว่า ตัวโปรแกรมหรือว่า จะเป็นชุดโปรแกรมครบชุดนะครับ ทางร้านก็มีจำหน่ายนะครับสนใจรุ่นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ